ผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้เห็นว่า ริมแม่น้ำปิงฝั่งตะวันตกนะครับ เป็นจุดที่ตั้งศูนย์ราชการของเชียงใหม่เมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วนะครับที่ตั้งที่ทำการข้าหลวงใหญ่นะครับที่ทำการไปรษณีย์ที่เก็บภาษีศาลยุติธรรมจวนผู้ว่านะครับทั้งหมดนี้อยู่ริมแม่น้ำปิงฝั่งตะวันตก นี่คือ จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่าง สยามกับเชียงใหม่ในเชิงอำนาจที่สยามจะเข้ามาครอบครองนะครับ จุดที่2ก็ได้เริ่มที่จะขยับจากริมแม่น้ำปิงเข้ามาสู่กลางเวียงเชียงใหม่ นะครับอันนี้ก็ได้เลือกหาที่ที่จะ ตั้ง ตัวศูนย์ราชการแห่งใหม่นะครับ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่6เนี่ย ก็ได้พื้นที่บริเวณกลางเวียงนะครับบริเวณกลางเวียง ก็เรียกว่าโดย ความเห็นชอบของพระราชายาเจ้าดาราสมี ก็พระเจ้าอินทวโรรสนะครับก็ได้พื้นที่กลางเวียงเชียงใหม่นะครับเป็นที่ตั้งศูนย์ราชการ ที่ตั้งศูนย์ราชการนี้ก็ได้เปิดทำการเมื่อปี 2462 นะครับก็เป็นศูนย์กลางของมณฑลพายัพนะครับเป็นศูนย์กลางของมณฑลพายัพ ก็เป็นศูนย์ราชการ เป็นที่ทำการมณฑล ดังนั้นหน่วยราชการซึ่งเคยเดิมอยู่ริมแม่น้ำปิงก็ย้ายเข้ามาสู่พื้นที่กลางเวียง เพิ่มเติมขึ้นตามลำดับนะครับอันนี้คือที่มาของการย้ายศูนย์ราชการจากจุดที่1มาสู่จุดที่2นะครับ พัฒนาการของ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนราชการทุกส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะยิ่งกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีกรมราชทัณฑ์นะครับซึ่งจะต้องเข้ามาหาที่ตั้งคอกด้วยนะครับ โดยดั้งเดิมนั้นคอก ก็จะอยู่ในคุ้มของเจ้านายนะครับเจ้านายที่มีอำนาจ ก็จะ มีคอกอยู่ในคุ้มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีพบร่องรอยของการมีคอกในคุ้มใหญ่ๆของเจ้านายที่มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเช่นคุ้มเจ้าอุปราชนะครับ คุ้มเจ้า บุรีรัตน์เป็นต้นนะครับอย่างเช่นในแนวนี้ก็จะมีคุ้มเจ้าบุรีรัตน์ อยู่3คุ้มนะครับเป็นต้น นั่นคือ ธรรมเนียมเดิมนะครับที่ มีคอกในคุ้มนะครับมีคอกในคุ้ม และคอกที่ใหญ่มากก็คือคอกที่บริเวณกลางเวียงก็คือคอกของเจ้า บุรีรัตน์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือที่ตั้งของ คณะสถาปัตยกรรมนะครับนั่นก็เป็นคอกหนึ่ง และอีกคอกหนึ่งก็เป็นคอกของเจ้าทักษิณนิเวศนะครับนี่ก็เป็นอยู่บริเวณกลางเวียงนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคอก ในคุ้มต่างๆตามอำนาจหน้าที่ที่เป็นอยู่ เมื่อย้ายศูนย์ราชการ กระทรวงมหาดไทยก็มีแผนตั้งคอกแห่งใหม่ซึ่งเป็นคอกหลวงนะครับคอกหลวง ดังนั้น จึงได้ตั้งบริเวณหลังศูนย์ราชการ นะครับก็เรียกว่าทำให้ สามารถจัดการได้สะดวกนะครับที่หลังโรงพัก หลังที่ว่าการอำเภอ หลังศูนย์ราชการก็เป็นคอกนะครับนี่ก็เป็นการใช้พื้นที่ตั้งแต่ปี 2445 เป็นต้นมานะครับนี่ก็เริ่มใช้พื้นที่คอกนั้นนะครับเราก็มีภาพนะครับเราก็มีภาพคอกใน รุ่นเดิมที่ท่านผู้ชมสามารถดูจากหนังสือประวัติศาสตร์ล้านนาหน้า 452 นะครับอันนี้ก็จะเป็นคอกรุ่น สมัยรัชกาลที่ 5 ก็หมายความว่า ตัวสภาพที่ กำแพง ยังไม่สูงมากนักนะครับยังไม่สูงมากนัก ก็จากเดิมที่เป็นคอกที่ทำด้วยรั้วไม้สักก็พัฒนามาเป็นคอกที่เป็น คอนกรีตในเวลาต่อมาภาพนี้ก็เป็นภาพปลายรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็เริ่มตั้งอย่างเป็นคอกหลวงตั้งแต่นั้นมานะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ ให้ท่านผู้ฟังได้ เห็นก็คือว่า ในกลางเวียงเชียงใหม่ซึ่งในกำแพงชั้นในก็กลายเป็นศูนย์ราชการซึ่งรวมศูนย์ในเรื่องการบริหารการจัดการปกครองมณฑลพายัพนะครับ แล้วก็มีทุกเรื่องรวมทั้ง การ พิพากษาคดีความแล้วก็ส่งผู้ต้องโทษเข้าคอกนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นที่มาของการใช้ศูนย์ราชการ